สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่ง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  Hello what's up <laughs> วันนี้นะคะมีคนมาส่งพลังงานบวกกับทุกคนอีกแล้วนะคะไข่ก็เอาพลังงานบวกมาให้เช่นเคย ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะเออจริงๆแล้วเนี่ย คลิปพลังงานเนี้ยไข่อัดไว้แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วทุกคนจะต้องได้ดูแล้วด้วยแต่ พอดีว่าเกิดมีปัญหานิดหน่อยในโทรศัพท์ของไข่ ประมาณวันพฤหัสที่ผ่านมา วันพฤหัส <laughs> มีปัญหาโทรศัพท์แบบว่าอยู่ดีๆไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเครื่องไหนก็ตามที่มี ไม่ว่าเครื่องเล็กเครื่องใหญ่อะไรก็ตาม คือแบบเฮ้ยอยู่ดีๆมันมีการแบบว่าหน้าจอดับไปดับมา หน้าจอแบบดำแล้วก็หมุนติ้วๆนึกออกป่ะเวลาแบบเอ่อ Apple ดาวน์โหลดหรือว่าแบบ restart หรือแบบว่าเอ่อ install ที่เป็นพวกอัปอัปเดต iOS อะไรแบบเนี้ย แต่เราไม่ได้อัปเดตอะไรในในตอนนั้นไง แล้วมันก็แบบว่าดับไปดับมาสวิตช์หน้าดำแล้วก็หมุน แล้วก็กลับมาหน้าหลัก home แล้วก็สวิตช์หน้าดำแล้วก็หมุนหมุนอะไรแบบเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยอยู่สักพักนึงเลยแล้วก็แบบเฮ้ยกลายเป็นว่าคลิปที่อัดทั้งหมดอะค่ะไม่ใช่แค่นี้ด้วยเอ่อไม่ใช่แค่พลังงานคลิปนี้นะ คือมีคลิปที่ไข่ทำพิเศษให้แบบที่ไม่เคยอัดมาก่อนเลยเป็นคลิปแรกก็คือคลิปพลังงานของดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ซึ่งหายหมดเลย เล่นไม่ได้เลย และอัดแล้วพลังงานทั้งสองคลิปอะอัดทั้งหมดรวมเวลาประมาณแบบรวมสองชั่วโมงคือ แบบพูดคอแตกเลยอะคือแบบ เปล่าประโยชน์มากๆเลยอะเออเสียใจมากไม่เป็นไรค่ะ ก็เลยมาอัดให้ใหม่นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะมาติดตามนะ เพราะว่าไข่ต้องบอกว่าไข่ตั้งใจทำคลิปแต่ละคลิปให้ทุกคนมาก แล้วก็ต้องบอกว่าการอ่านไพ่ใช้พลังงานมากไข่อยากให้ทุกคนมาแบบให้กำลังใจแล้วก็มารับพลังงานบวกกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตาม แล้วก็อ่าตอนนี้ก็มีคนมาติดตามเอเดน <laughs> มากกว่าแม่แล้ว <laughs> โอเคอ่ามาดูพลังงานกันนะไม่เสียเวลา ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี แอล แซด และล่าสุดมีโปรใหม่ที่เป็นโปร Hot Quick นะคะ คือเป็นโปรอ่า Quick ที่ต้องบอกว่าเหมือนคล้ายๆกับพวก โปรแบบภารกิจด่วนที่ต้องการแบบว่าอย่างเช่นว่าบางคนรอนานไม่ได้และมีคำถามไม่ได้เยอะ และแบบไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอ่าลูกดวงเก่าหรือว่าลูกดวงใหม่นะคะ มาดูได้หมดก็คือมันเป็นการแบบว่าส่องดูไพ่สามข้อเท่านั้น คือมีแค่ไพ่สับคำถาม ไม่มีไพ่นางฟ้า ไม่มีไพ่รวมไม่มีไพ่อะไรคือ เป็นไพ่แบบด่วนๆเลย แล้วก็จองสมมุติว่าอย่างเช่นจองวันนี้ ได้คำตอบวันถัดไปเลยจะเป็นโปรนี้ที่เป็นโปรแบบจำนวนจำกัดด้วยนะคะ ไข่ไม่ได้ทำโปรนี้ในระยะยาว เป็นโปรแบบ hot quick แบบมาเร็วไปเร็ว เป็นโปรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นสำหรับ สาม ข้อสับไพ่นะคะ ใครที่ต้องการจะมาเช็คอะไรแบบนี้แล้วอยากแบบ เอ้ย แบบว่าไม่มีงบค่ะหรือแบบนี้มา มา มาเริ่มที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ได้ โอเค อ่ะ เพราะว่าจะมีให้ช่วงนี้แหละ แล้วก็ในอนาคตจะปิดหรือว่าจะแบบจบช่วงไหนก็เดี๋ยวมาบอก แต่มันเป็นโปรจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้พอลงมาปุ๊บมีพี่ที่เป็นนะลูกดวงเก่าคือ มาแบบจองคิวประเดิมให้ทันที น่ารักมากขอบคุณมากนะคะ รักที่สุดเลย ใครรักลูกดวงแล้วก็รักแฟนคลับทุกคนในช่องมากๆ เอาโอเค มาดูพลังงานกันนะ คลิปนี้ไม่เสียเวลานะ เป็น energy ตามชื่อคลิปเลย คือพลังงานนี้นะคะ เป็น random ของคนที่ต้องการจะส่องพวกพลังงานรักทางไกล distance นะคะ long distance มาดูพลังงานตรงนี้คือความในใจ hidden truth ของ long distance นะคะ มาดูกันว่าความในใจของ long distance มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้นะคะ ขอดูหน่อยสิ ความในใจของ long distance ตรงนี้มีพลังงานอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่หน่อย เอเดนตื่นเต้นกับทีวีนะเลย อ่าโอเค มาดูหน่อยสิ ความในใจ ความในใจของ long distance ของรักทางไกลตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อย ความในใจของ long distance เป็นอย่างไรบ้าง ความในใจของ long distance เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม พลังงานนี้มี energy ของพวก unrequited love ด้วย บางคนในกองเนี้ยค่ะขอโทษในกองอีกแล้วอัดคลิป pick a card เยอะ ต้องบอกว่าบางคนในคลิป random นี้มีพวกคู่ long distance ที่บางคู่ที่แบบว่าอยู่ในช่วงพลังงานชีวิตในใกล้ๆตรงนี้ที่ อย่างเช่นว่าคุณบางคนอาจจะเหมือนคล้ายๆกับว่าไม่ได้คบหากับใครในช่วงตรงนี้ หรือว่าไม่สามารถที่จะคบได้อะไรแบบในช่วงพลังงานใกล้ๆตรงนี้ของคลิปนี้ของคนที่เป็น long distance บางท่านนะ แต่พลังงานของคู่อื่นที่ดีมันก็มีค่ะ เพราะว่าไพ่มันแบบมีพลังงานที่ดีขึ้นอยู่ แล้วเดี๋ยวมารอดูไพ่รวมด้วยว่าเป็นยังไง ไพ่มี Keep an Open Mind ไพ่มีอ่า Finance and Career นะคะ ไพ่มีพลังงาน Retreat คือต้องบอกว่าตรงเนี้ยเอาตรงๆเลยนะ ไพ่นี้มันขึ้น แล้วไพ่มันมีพลังงานของการ Open Mind แล้วมาด้วยพลังงาน Factor อื่นที่เป็น Finance and Career ขั้น ฉะนั้นคือในช่วงพลังงานตรงนี้นะคะ Energy ตรงนี้มันจะมีช่วงชีวิตใกล้ๆตรงนี้ที่อย่างเช่น ตัวเจ้าชะตาของคนที่มาดูคลิปนี้ค่ะ หรือคนที่เป็น long distance ที่เกี่ยวข้องกับคุณที่คุณนึกถึงในการดูคลิปนี้พวกคุณอาจจะต้องมีชีวิตในด้านอื่นๆ ที่จะต้องเหมือนโฟกัสหรือทำอะไรอย่างอื่นก่อนกว่าที่จะได้มาแบบกลับมาหากัน หรือแม้กระทั่งคู่รักบางคู่ไกลกันที่ว่าเขาเรียกว่าผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปทำชีวิตของตัวเอง หรือว่าเคลียร์หลายๆอย่างเพื่อให้มันสามารถที่จะมาเจอกันได้ กลับมา treat กันได้ กลับมาดูแลกันได้ มันเป็นทั้งคนที่คบกันแล้วแบบไกลกันอยู่ หรือรวมถึงคู่ที่แบบว่าในช่วงเวลาตอนนี้มันยังมีเหมือนคล้ายๆกับ relationship ที่ไม่สามารถ keep ไปได้ในพลังงานตรงนี้ เพราะมี energy ที่แบบเหมือนคล้ายๆกับคุณอยู่ตรงนี้เขาอยู่อีกที่หนึ่งอะไรแบบนี้ไพ่ตรงนี้มันก็เลยเป็นพลังงานที่ว่า น่ะ เอเดนบอกว่า <laughs> เอเดนใช่ใช่ใช่ นะคะพลังงานนี้เนี่ย energy มีการที่แบบว่าเจ้าชะตาตรงนี้นะคะ หลายๆท่านเปิดใจกับในเรื่องของชีวิตรักในช่วงพลังงานตรงนี้ที่มันมี distance กับใครอยู่ตรงนี้ พลังงานนี้มี energy แบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกเลยว่า มันจะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในปัจจัยเรื่องงาน เรื่องเงินเรื่องอื่นๆ เรื่องส่วนตัวที่เข้ามาเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญในชีวิตมากๆเช่นเดียวกันของของบางท่านตรงนี้ในคลิปนี้ไม่ใช่แค่ คือไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก ที่เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตเท่านั้น มันมีเรื่องอื่นด้วยที่มามาสำคัญหรือรวมถึงพลังงานที่ว่าคุณกับใครบางคนตรงนี้ค่ะ ที่มีพลังงานสถานที่ว่าคุณกับเขาอยู่กันคนละที่หรือว่า distance หรือว่าเป็นลักษณะของทางที่แบบว่าไกล หรือว่าต่างคนต่างอยู่อะไรแบบนี้ มีพลังงานพวก energy ของคนที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องงานได้ด้วย หรือบางคนเรื่องเงิน พลังงานนี้มี energy ของการอย่างอย่างที่บอกเลยคือ มันคือคนที่รอการกลับมาที่สามารถ treat กันได้อยู่ตรงนี้ โดยเฉพาะพวกคู่ที่ว่าไม่สามารถ keep ความสัมพันธ์ได้ในช่วงแบบนี้ด้วยนะ อืม ทีนี้ขอมาดูพลังงาน energy นี้หน่อย ขอขอมาดูพลังงาน energy ไพ่รวมหน่อยนะคะ ขอมาดูพลังงานไพ่รวมหน่อยสิ เห็นคอมเมนต์พอดีมีคนมากดไลค์กดแชร์คลิปให้ขอบคุณมากเลยค่ะ อืม ขอบคุณมาก ขอดูพลังงานตรงนี้หน่อยสิว่า Hidden Truth นะคะ ความในใจจากคนไกล ความในใจจากคนไกลหาตรงนี้พลังงานเป็นอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง ความในใจจากคนไกลห่างมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้าง ขอดูพลังงานไพ่หน่อยสิ <laughs> มีคนที่หมกมุ่นหรือเครียดหรือคิดถึงกันมากๆเลย หรือมีเรื่องให้คิดเยอะของความรักตรงนี้มากๆเลยแหละ อืม อ้าย ไพ่สวยด้วยทุกคน ไพ่ใบที่มันตกมาเมื่อกี้ ไพ่บินออกมาเลย โอ้ยนั่นไงจริงๆด้วย อ้ายดีใจด้วย ความในใจของคนไกลห่าง อ๋อโอเค ความในใจของคนไกลห่างนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยมีไพ่โอ้ว้าว มีไพ่ distance จริงๆด้วย โอ้ว้าว โอเค ไพ่เด่นมากเลย พลังงานในกองไพ่มี energy พวกพลังงานลักษณะนี้ด้วยสองเหรียญ คือต้องบอกว่า energy ของพวก distance บางคู่ตรงนี้ โดยเฉพาะคู่ที่แบบว่าไม่สามารถคบกันได้ในช่วงใกล้ๆตรงนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้ รอพลังงานของการที่จะวนเวียนกลับมากลับมาลักษณะอย่างเช่น retreat อีกครั้ง กลับมา treat อีกครั้ง ในความสัมพันธ์ต่อกันเพราะอะไร ไพ่ในวันนี้อ่ะ ไพ่ใหญ่ขึ้นสวยด้วยนะ ขอพูดไพ่แบบนี้ก็เลย ไพ่เนี้ยเก้าดาบเก้าดาบนี่คือพลังงานในช่วงใกล้ๆตรงนี้ไม่ว่าคุณหรือคนที่เป็น distance ตรงนี้มีความหมกมุ่นหรือคิดถึงกัน เช่นว่าแบบคิดถึงว่าเมื่อไหร่จะเจอกันนะถ้าเป็นคู่รัก long distance ที่คบกันปกติแล้วรอการเจอกันนะมันจะเป็นหมายความว่าแบบคิดถึงกันแบบคิดเขาเรียกว่าเหมือนหมกมุ่นถึงคนคนนี้หมกมุ่นถึงกันและกันนะมันจะมีบางคนที่แบบว่าคิดมากในเรื่องของของของฝั่งตรงข้ามเช่นว่าตัวคุณอาจจะคิดมากในเรื่องของคนคนนี้ที่เป็น long distance หรือคนเหล่านั้นนะคิดมากในเรื่องของคุณได้ด้วยเพราะไพ่มันเป็นพลังงาน vice versa ได้ อันที่สำคัญตรงเนี้ยมันมีคนที่ต้องบอกว่า เอ่อเครียดด้วยนะคะเออทีนี้ไพ่ตรงนี้มี energy แบบนี้ค่ะไพ่ใหญ่ lover ตรงนี้มีพลังงานคุณอาจจะเป็นชาวเมถุนหรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นเมถุนที่สำคัญไพ่มาในลักษณะแบบนี้ไพ่นี้มี lover กับหกถ้วยและที่สำคัญไพ่ใหญ่อีกเซตหนึ่งอยู่อยู่เซตหลังสามใบลักษณะขึ้นมาในประมาณพวกนี้นะที่มี lover และมีไพ่ใหญ่ต่อมาแล้วก็มีไพ่หกถ้วย ต้องบอกเลยว่าคู่ตรงนี้ในในในคลิปนี้เป็นพวกพลังงานเช่นต่างชาติต่างภาษาหรือ twin flame และที่สำคัญเป็นอะไรเก่าๆที่จะกลับมาหากันด้วยอะไรรู้ป่ะมันมีไพ่พวกพลังงานของการที่จะแบบว่ามีคนที่อยากจะเข้ามาอย่างเช่นคนที่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์กันได้ในช่วงชีวิตใกล้ๆตรงนี้รอการที่จะกลับมาเพราะว่าไพ่มันมีพลังงานนี้ด้วย นี่คือห้าดาบค่ะห้าดาบตรงนี้ต้องบอกเลยว่าพลังงานในชีวิตตรงนี้ของบางท่านน่ะมันมีการที่แบบว่าอย่างเช่นคุณแบบ say no กับใครคุณเดินจากใครใคร say no ใครเดินจากคุณใครที่ห่างกันในช่วงพลังงานที่ใกล้กับคลิปนี้ โดยเฉพาะบางคนที่เกี่ยวกับตรงนี้ที่เป็นพวกต่างชาติต่างภาษา พลังงานนี้มี energy ของพลังงานลักษณะที่เป็นพวกเอ่อ The Star ด้วย The Star นะคะ The Star คือกุมคุณอาจจะเป็นชาวกุมหรือคนที่เกี่ยวข้องเป็นกุมก็ได้และไพ่นี้คือพลังงานของการที่มีความหวังมากๆกับคนคนนี้บางท่านตรงนี้มีความหวังมากๆกับคนตรงนี้ที่มีพลังงานลักษณะ distance อยู่ตรงนี้ หรือพลังงานของ energy ลักษณะของคนที่แบบว่าอ่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ไม่สามารถคบกันได้ในตอนนี้ในช่วงใกล้ๆตรงนี้แหละและที่สำคัญคือไพ่มีพลังงานแบบนี้ด้วยสองไม้เท้า ในกองมีสองเหรียญตรงนี้ใบต่อมามีสองไม้เท้านี่คือไพ่ long distance ด้วยและที่สำคัญคือพวกหนึ่งพลังงานของพวกต่างชาติที่อย่างเช่นว่าคนที่เกี่ยวกับพวกเอ่อพลังงานคนแบบว่า ทำงานที่เกี่ยวกับในเรื่องของสายการสายการบินการเรือหรือว่าเอ่อ import export การเดินทางไปมาระหว่างข้ามประเทศหรือพวกพลังงานต่างชาติต่างภาษาและที่สำคัญบางคนเกี่ยวกับในการที่แบบว่ารอคอยใครอยู่ที่เป็นคนไกลโดยตรงเลยเพราะไพ่เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะตามรูปเบสิกเลยอ่ะสองไม้เท้ามันคือคนที่รออีกฟากหนึ่งยืนอยู่ในตลิ่งของ เขา <laughs> เรียกอะไรนะมันยืนอยู่ริมน้ำหรือยืนอยู่ริมทะเลฝั่งหนึ่งแล้วถือลูกโลกแล้วมองไปอีกฟากหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานนี้โดยตรงเลยค่ะไพ่นี้มี energy ของธาตุไฟด้วย มีพลังงานที่เป็นลมไฟเด่นมากๆเลย อืมลมไฟแล้วก็เด่นลมได้แก่เมถุนตุลกุมไฟได้แก่เมษสิงห์ธนู นะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญไพ่อะ มีไพ่เอ่อนี่ดูนะไพ่ไพ่มีเก้าเหรียญด้วย พลังงานตรงนี้มันเป็น energy ของพลังงานที่ว่าต้องบอกว่าพลังงานชีวิตบางท่านของบางคนในคลิปนี้อ่ะในเรื่องอื่นๆอ่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะมันก็อาจจะแบบว่าอย่างเช่น คุณอาจจะเหมือนมีไอ้เรื่องที่ต้องโฟกัสหรือคิด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทำเงิน การงานหรือในเรื่องชีวิตด้านอื่น แต่ตรงเนี้ยในเรื่องของความรักอ่ะมันหมายความว่ามันยังขาดอยู่อีกนิดนึงนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าอย่างบางคนคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าถึงขนาดที่แบบว่าเออเป็นพลังงานของความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนชีวิตมันแบบว่าอ่า hurt แบบสามดาบสิบดาบอะไรแบบนั้น อืม แต่ต้องบอกว่ามันมีพลังงานของคนตรงนี้ที่แบบว่าเออเขาเรียกว่า <laughs> บางทีคิดลบหรือบางทีหมกมุ่นอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักกับคนตรงนี้ที่ไม่สามารถ keep relationship กันได้ตรงนี้นะคะทีนี้ไพ่ใหญ่ตรงนี้ค่ะ ไพ่มี Wheel of Fortune กับ Temperance นี่มีไพ่พลังงานของ Energy ของราศีธนูด้วย คุณอาจจะเป็นธนูหรือคนที่คุณ distance distance ในที่นี้คือเป็นทางไกลได้ด้วย หรือว่าบางคนตรงนี้อาจจะมีช่วงเวลาของการที่ไม่สามารถมีความสัมพันธ์ได้ในตอนนี้ด้วย เพราะว่าไพ่ของคุณมี unrequited love มันคือพลังงานของ energy คู่ที่ว่าไม่สามารถ keep relationship going ในตอนนี้ได้ ไม่สามารถไปต่อได้ในตอนนี้ถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆนะ คือไพ่น่ะต้องบอกเลยนะไพ่มีพลังงานลักษณะสองเหรียญไพ่มีพลังงาน energy หกถ้วย lover และที่สำคัญไพ่มี temperance ไพ่มี temperance เพราะฉะนั้น energy นี้มันคือการรอการกลับมาที่กลับมาหากันได้ กลับมาเจอกันได้และกลับมา retreat กันได้ สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไพ่นี้มันเด่นมากตรงที่ว่าโชคชะตานะคะ ถ้าใครที่เป็นพวกคู่ distance ที่คุณคบกันแล้วคุณรอการเจอกันอะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณได้เจอกันแน่นอน แต่ถ้าในคลิปนี้คุณเป็นคนที่ไม่สามารถคบกันได้ในตอนนี้ และเป็นเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อคนที่เพิ่งห่างกันค่ะ หรือว่าคนที่ห่างกันอยู่ในตอนนี้ หรือว่าคนที่เหมือนคล้ายๆกับความสัมพันธ์ว่าเหมือนเรากับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นอดีตอะไรก็ตามแต่นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ unrequited ตรงเนี้ยเด่นมาก ไพ่คุณมี Wheel of Fortune ไพ่คุณมี Temperance ไพ่คุณมี The Lover และไพ่คุณมีหกถ้วย จะบอกว่าแค่ จะบอกว่าแค่แค่ Wheel of Fortune ขึ้นน่ะ นี่ก็คือหมายถึงว่าสิ่งเก่าๆอ่ะ จะพัดวนมา แล้วมันยังมาด้วย Lover กับหกถ้วย และมาด้วย Temperance ไพ่พวกนี้เป็นพลังงานที่หนุนหรือเสริมมากๆให้กับคนที่แบบว่ารออะไรบางอย่างที่กลับมา retreat กันค่ะ เออ ชัดมากเลย อืม มันมีคนตรงนี้เนี่ยที่เป็น distance กันอยู่ตรงนี้ รอการ treat กัน รอการแบบว่าเออ เขาเรียกว่า รอการมีความรักให้กับกันและกันอยู่ตรงนี้ ทีนี้มาดูพลังงานของ energy ที่ไข่จะเอาไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นพลังงาน Whisper of Love มาดูหน่อยสิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง เนาะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนแบบยัง enjoy กับการแบบกินนมอยู่ รู้สึกว่าเหมือนมีมีคนแบบไม่อยากให้ไข่เอามือออกตรงนี้นะคะ อ๋อโอเคลูก เออเอเดนรู้เรื่องเนาะ เหมือนเข้าใจภาษาเลยอะแค่ยังพูดไม่ได้แค่นั้นเอง แค่ยังพูดเป็นภาษาแบบชัดๆ แบบภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาแบบมนุษย์ไม่ได้ พูดได้แต่ bubble พูดได้แต่ภาษาทารก แต่เข้าใจนะเนี่ย รู้เรื่องนะเราอะฮะรู้เรื่องว่าหมอมีจะต้องทำงานต่อเก่งมากเลย เก่งมาก ดูการ์ตูนไปนะลูกนะ เหมือนเคี้ยวจริงๆ มาดู Whisper of Love จากคนไกล distance คนที่ไม่สามารถที่จะตัวติดกันได้ในตอนนี้ หรือคนที่ไม่สามารถที่จะ keep relation อะไรตรงนี้แบบว่าได้ชัดเจนตรงนี้นะคะ ลองดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูพลังงานหน่อย Do something for someone, give your attention to another คือต้องบอกว่า energy นี้ถ้าคนที่เป็นคนไกลกันนะ สิ่งที่จะสามารถจะรักษาความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงได้โดยเฉพาะพวกคู่ที่แบบว่า คุณไม่มีโอกาสได้ตัวติดกัน ไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันในปัจจุบันในช่วงชีวิตตรงนี้นะปัจจุบันนี้ ขอให้ทำเรียกว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่คุณรัก ใส่ใจคนที่คุณรัก treat หรือว่าดูแลคนที่คุณรัก คนที่คุณแคร์ให้ดีที่สุด ทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีๆ ให้กันและกันนะคะพลังงานนี้มี energy นี้ simple acts of kindness สิ่งง่ายๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเริ่มมาจาก basic หลักๆ หรือว่าสิ่งง่ายๆ พื้นฐานง่ายๆ คือความเข้าใจ ความที่มีจิตใจที่ดีต่อกันนะคะ Kindness energize you and bring happiness to those around you. Kindness เป็น energy ที่ไม่ใช่แค่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของ relationship แบบชายหญิงหรือว่าเพศเดียวกันหรืออะไรที่แบบเป็นลักษณะชู้สาวแล้วส่งผลในทางที่ดีเท่านั้นแต่ความสัมแต่ว่า kindness อะมันเป็นพลังงานที่ดีในทุกรูปแบบความสัมพันธ์เลยนะคะเพราะฉะนั้นขอให้เอ่อเริ่มต้นไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนขอให้เริ่มต้นจากพื้นฐานง่ายๆตรงนี้คือความ kindness นั่นเอง พลังงานนี้มี energy ด้วย relationship patterns it takes strength to recognize the need for change พลังงานนี้มี energy ของเอ่อต้องบอกว่าบางครั้งอ่ะในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะมันใช้ในเรื่องของความมัน take strength คือมัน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 ต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้ความหนักแน่น โดยเฉพาะพวก energy คนที่คบอะไรที่แบบอย่างเช่นคนไกลๆ คนที่แบบว่าไม่สามารถที่คุณจะได้มาเจอตัวกันได้อย่างง่ายดาย คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบให้เธอแบบเจอเจอกันหน่อยแล้วแบบบางทีแบบนั่ง บี ที เอส มาเจอหรือว่าขับรถแล้วไปเจอกันอะไรแบบนี้คือ มันอาจจะไม่ได้ง่ายแบบนั้นในพลังงานในช่วงใกล้ๆตรงนี้ของบางท่าน แต่มันมีโอกาสดีๆที่ใกล้เข้ามาอยู่เรื่อยๆตรงนี้ และคนบางคนตรงนี้ที่มีรักไกลๆอ่ะมี plan ที่จะมาหากันนะคะ อืมอันนี้มี energy treasure your loved ones เนี่ย it is important to love others deeply treasure your loved ones มันคล้ายๆกับพวกพลังงานลักษณะที่ว่าอ๋อโอเคเลิก <laughs> โอเคนะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานนี้มันเอาง่ายๆเลยตรงๆก็คือว่าขอให้เราเห็นคุณค่าของคนที่เรารัก ให้เราเห็นคุณค่าของของของคนที่เอ่อเราเรารู้สึกว่าเขามีความสำคัญกับเรานะคะ เพราะว่าไพ่มันมีพลังงานลักษณะที่มา energy มาในทางเดียวกันมากๆ ทีนี้ขอมาดูพลังงานของไพ่นี้หน่อย Love Message นะคะ ขอดูพลังงาน Love Message แถมให้หน่อยซิว่า Love Message ของพวก distance ตรงนี้นะคะ หรือว่าพวกคนที่แบบมี energy ของความไกลห่างอยู่ตรงนี้ต่อกัน เป็นยังไงบ้างดูหน่อยนะ ข้อความเป็นยังไงบ้างของคนไกลอู้ข้อความเป็นยังไงบ้างของคนไกล ข้อความเป็นยังไงบ้างของคนไกล ข้อความเป็นยังไงบ้างของคนไกลนะคะ นั่นไง Allow me in your world นี่คือไพ่นี้ต้องการจะบอกอะไรรู้ป่ะ ไพ่เนี้ยให้พิเศษสำหรับคนที่ว่าในช่วงเวลาตรงเนี้ย คุณอาจจะไม่ใช่แค่ distance ที่ลักษณะ separate แต่ว่ามันเหมือนคล้ายๆกับพวกที่ว่า คุณไม่สามารถมีความสัมพันธ์กันได้ในช่วงเวลาตรงนี้ แล้วเหมือนคล้ายกับว่าจังหวะบางอย่างอะโชคชะตารอบางอย่างเปิดทางให้รับเข้ามาตกเขาเรียกว่าเปิดทางเพื่อให้แบบอ้าแขนรับกันต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ด้วย ทีนี้ไพ่มี energy นี้ค่ะ Oh my god I can't stop spying on you นี่คือพลังงานสารที่ว่า Oh my god ฉันไม่สามารถที่จะหยุดเสือก เอ้ยโทษ หยุดส่อง หยุดสืบ หยุดอ่าเจาะแจ๊ะหยุดแบบว่าเซาะแซะตรงนี้ <laughs> โทษนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เจตนา คือ เออไม่สามารถจะหยุดส่อง หยุดส่อง หยุดแบบเช็ค หยุดแบบใส่ใจสนใจเธอได้อยู่ตรงนี้ เออพลังงานนี้มีอะไรจริง ขอโทษไพ่พลังงานมี energy นี้ด้วย You scare the shit out of me นะคะ คือต้องบอกว่ามีบางคนตรงเนี้ยที่ทำให้อีกคนนึงอ่ะมีความรู้สึกถึงการที่ว่าแบบว่า เอ่อ พลังงานนี้มันเป็นสามารถได้ทั้งสองพลังงานนะ เช่นว่าคนบางคนอาจจะทำให้อีกคนนึงรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบกลัวหรือขยาดหรืออะไรแบบนี้ในบางช่วงหรือบางทีแบบว่าเหมือนแบบ เพราะว่า you scare the shit out of me อ่ะ บางทีมันอาจจะเป็นพลังงานที่ว่าถ้าคนที่รู้สึกแคร์กันอยู่อ่ะ มันคือคนที่ทำให้แบบ feeling แบบ เช่น เฮ้ย ฉันกลัวจังเลย คุณทำให้ฉันรู้สึกกลัวว่าแบบเราเนี่ยจะสามารถที่จะกลับมาได้หรือว่าคบกันได้อีกหรือเปล่าอะไรแบบนี้มันเป็นพลังงานลักษณะแบบนี้ด้วย ทีนี้ไพ่นี้มีพลังงานนี้ค่ะ I want to see you ต้องบอกเลยว่าไพ่มันมาในทางที่เห็นชัดมากว่า มันคือคนที่แบบรอการเจอกัน ยิ่งยิ่งถ้าเป็นพวกคู่ไกลที่คบกันปกติแล้วรอการมาเจอกันน่ะ นี่คือการอยากเจอกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงบางท่านตรงเนี้ยที่รอการกลับมา retreat ของบางคู่ที่ไม่สามารถสานต่อได้ในช่วงพลังงานใกล้ๆตรงนี้ มันคือคนที่อยากจะเจอกันเพราะไพ่มันมี allow me in your world ด้วย ทีนี้ขอปิดท้ายให้สำหรับตรงนี้เพราะมันคือไพ่ Hidden Truth หรือความในใจเนาะ ฉะนั้นคือเราก็จะมาส่องดู Hidden Truth หน่อยสิว่า Hidden Truth ของคนไกล Hidden Truth ของพวกเอ่อ long distance คนไกลตรงนี้มีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสิไพ่พลังงานเห็นชัดมากเลยอะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายของตรงเนี้ยมันปิดด้วยไพ่พลังงาน Temperance ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นคือตรงนี้มันจะมีพวกพลังงานคนไกลตรงเนี้ยในคลิปเนี้ยที่เป็นคนที่มีการชีพจรลงเท้าแล้วเดินทางเจอกัน อืม เอ่อ มาดูพลังงาน Hidden Truth ต่อนะ Hidden Truth ความในใจของคนไกลมีอะไรถึงพวกคุณบ้าง คือแบบ คนไกลมีมี Hidden Truth อะไรถึงพวกคุณบ้าง คนไกลมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง เฮ้ย โอ้ พระเจ้า พระเจ้า โอ้ my god คือแบบ ดูดิ ไพ่มีพลังงานนี้อะดูดิ Finance and Career เห็นปะ แล้วไพ่มี I bury myself in work to forget you โอ้ยมีคนฝังตัวเองในการแบบทำงานหรือว่ามีคนแบบทำนู่นนี่นั่นในชีวิตเพื่อให้ฉันแบบพยายาม เพื่อพยายามให้ฉันลืมเธอหรือว่าพยายามไม่คิดถึงเธอมากเกินไป พยายามทำงานหรือทำนู่นนี่นั่นเพื่อไม่ให้คิดถึงกันมากเกินไปนะคะ ตรงเนี้ยโอ๊ยพลังงานนี้มี energy นี้ ดูดิ เฮ้ย แล้วเดี๋ยวใครจะบอกว่าอะไร เพราะอะไรรู้ป่ะไพ่มันมีพลังงานลิงก์กับไพ่ทาโร่ ลิงก์กับไพ่นางฟ้า ลิงก์กับไพ่ข้อความลิงก์ไปหมดเลยอะดูนะไพ่มี I wonder if you are happy without me ฉันสงสัยจังเลยว่าแบบคุณจะมีความสุขไหมตอนที่ไม่มีฉันอยู่ข้างๆคือแบบ มีคนแบบมีคนคิดแบบนี้ต่อกันด้วยอะคืออะไรอะน่ารักจังเลยอะน่ารัก มีคนนึกถึงกันแน่นอน ไข่จะบอกว่าไม่ว่าใครจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าใครจะศรัทธาในไพ่หรือพลังงานที่ไข่อ่านไพ่ยังไงแค่ไหนมากน้อยก็ตาม แต่ไข่เชื่อมั่นไพ่ไข่เสมอ เพราะว่าไข่รู้ว่ามีคนที่มีพลังงานแบบนี้จริงๆในทุกคลิปที่ขึ้น หมายถึงว่าคลิปแต่ละคลิปมีพลังงานแบบไหน มีคนที่มีพลังงานนั้นอย่างแน่นอน ดูนะคะไพ่มีนี้ I can't stop thinking I can't stop thinking about you แล้วก็มีไพ่นี้ด้วยดูนะไพ่มี ดูดิ Oh my god I can't stop spying on you Oh my god I can't stop thinking about you ฉันหยุดที่จะคิดถึงคุณไม่ได้ ฉันหยุดที่จะส่อง ฉันหยุดที่จะแบบอยากรู้อยากเห็นอะไรเกี่ยวกับคุณไม่ได้เลยตรงนี้ เพราะอะไร จำได้ป่าวว่าไพ่ทาโร่ของคุณมีไพ่อะไร คือไข่คือจะบอกทุกคนไว้ก่อนว่าเออเวลาดูอ่านไข่ดูไข่อ่านไพ่อะไม่ต้องแบบไม่ต้องเอ่อไม่ต้องรู้สึกแปลกใจหรืออะไร เพราะว่าที่ไข่เป็นคนประมาณแบบ alert หรือประมาณแบบนี้ เพราะว่ามันหมายให้กับไข่มี inner ใช่ปะเพราะว่าไข่เคยเหมือนคล้ายๆกับเป็นพวกเด็กการแสดงหรือเด็กนักแสดงอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมี inner ทุกรูปแบบ แต่มันเป็น inner ที่มาจาก feeling จริงนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบ acting โดยไม่รู้สึกอะไรเลย คือทุก inner ทุกคนถ้าดูคลิปไข่จะรู้สึกได้ มันมันจะสัมผัสได้เพราะไข่รู้สึกมาจากไพ่หรือพลังงานจริง คุณดูนะไพ่คุณมีพลังงานกองเอ่อตรงใบแรกในคลิปนี้ของของไพ่นี้นะคะเก้าดาบและนี่เก้าดาบคืออะไรอย่างที่ไข่บอกเลย พวกคนที่ไม่สามารถหยุดคิดถึงกันได้ พวกคนที่เป็นพลังงาน I can't stop thinking about you คือมีคนที่คิดถึงกันตรงนี้แน่นอนเลยอะเออใช่เอเดนใช่เอเดนหัวเราะใหญ่เลยเฮ้ยมีไพ่นี้ด้วย I remember every detail of that day. Oh my god มีคนจำทุกๆรายละเอียด ในวันนั้นๆของกันได้คืออะไร โอ้พระเจ้าสวยมากเลยอะสวยมากเลย สวยมาก Oh my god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  ไข่ก็จะไข่รู้แล้วว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ยังไง พลังงานสวยมากค่ะทุกคน ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องรีรอ ไม่ต้องแบบรู้สึก เอ๊ะ จะดูยังไง หรือจะดูดีไหมกลัว ไม่ต้องกลัวค่ะ ดูไพ่เดี๋ยวดูดูไพ่กับไข่สนุก แล้วก็พลังงานแบบบอกเลยว่า นั่นแหละมาดูเหอะเพราะว่าคุ้มนะคะ แต่ถ้าใครที่ใครที่อยากดูแบบเร่งด่วนอะมีโปรใหม่ที่แบบว่าเอามาเสิร์ฟให้ที่เป็นโปรแบบทันทีทันใดด่วนๆแต่ได้แค่คำถามนะ แต่ถ้าใครที่อยากดูแบบว่าได้ไพ่รวมด้วยได้ไพ่นางฟ้าด้วย แล้วถ้าคนอยากมาส่องโปรส่องก็ได้ส่องความรู้สึกเป็นไพ่พิเศษห้าข้อความ แล้วก็เป็นพวกพลังงานไพ่นางฟ้าแถมชื่อคู่กันกับคนที่ส่องอะถ้าอยากแบบนั้นมาจองคิวพลังงานของพวกโปรหลักกับโปรเสริมต่างๆนะคะ โอเค เรียบร้อยวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนพลังงานสวยมาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มานี่หน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ดึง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 